เคยสงสัยกันไหมครับว่า อะไรที่ทำให้นักวิ่งแนวหน้าของเคนยาวิ่งได้เร็วแบบเร็วเหลือเชื่อขนาดนั้นคำตอบอาจจะไม่ใช่เรื่องของพละกำลังอย่างที่เราคิดกันนะครับ วันนี้เราจะมาสวมบทนักสืบวิทยาศาสตร์เพื่อไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของพวกเขากันครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่หลักฐานชิ้นสำคัญที่สุดกันเลยดีกว่า ตัวเลขนี้ล่ะครับ 1.75 เท่า นี่คือความแตกต่างของพลังในการเหยียดสะโพก ระหว่างนักวิ่งอีลิทชาวเคนยา กับนักวิ่งอีลิทชาวญี่ปุ่นครับ คือช่องว่างพลังตรงเนี้ยมันมหาศาลมากเลยนะครับ แล้วที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือ นี่เป็นการเปรียบเทียบระหว่างนักกีฬาระดับท็อปกับระดับท็อปด้วยกันนะครับ การที่มันต่างกันได้ถึง 1.75 เท่าในเลเวลนี้ มันเป็นอะไรที่แทบไม่น่าเชื่อเลย นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญที่จะนำเราไปสู่คำตอบของเรื่องทั้งหมด พลังที่มันมากมายมหาศาลขนาดนี้ มันถูกสร้างขึ้นมาจากส่วนไหนของร่างกายกันแน่ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มสืบจากผู้ต้องสงสัยเบอร์หนึ่งกันก่อนเลย เป็นคำตอบที่หลายคนน่าจะคิดถึงเป็นอันดับแรก ลองคิดตามกันดูนะครับ นี่คือข้อสันนิษฐานที่เบสิกที่สุดเลยเวลาเราพูดถึงพลังในการวิ่ง มันก็ต้องมาจากต้นขาสิ จริงไหมครับ แต่ผิดครับ กลายเป็นว่าทฤษฎีแรกเนี่ยตกไปเลย เพราะผลการวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ ในนักวิ่งกลุ่มเดียวกันเป๊ะๆ กลับไม่เจอความแตกต่างที่ชัดเจนของขนาดกล้ามเนื้อต้นขาเลย อ้าว ทีนี้ปริศนาก็ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกสิครับ ถ้าไม่ใช่ต้นขา แล้วมันคืออะไรกันแน่ ในเมื่อไม่ใช่กล้ามเนื้อต้นขา เราก็เลยต้องมองหาเครื่องยนต์ชิ้นอื่น ที่มันซ่อนอยู่ลึกกว่านั้นครับ เป็นแหล่งพลังงานที่แท้จริง และนี่คือผู้ต้องสงสัยตัวจริงของเราครับ กล้ามเนื้อที่เรียกว่า gluteus maximus หรือที่เราเรียกกันง่าย ๆ ว่า กล้ามเนื้อก้นนั่นเอง ทีนี้เรามาดูหลักฐานสนับสนุนกันครับว่าทำไมถึงเป็นเจ้านี่ ก็เพราะว่ามันคือกล้ามเนื้อที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายมนุษย์เลย แถมยังถูกออกแบบมาเพื่อการวิ่งโดยเฉพาะอีกด้วยนะครับ คือตอนเดินเนี่ยมันแทบไม่ได้ทำงานเลย แต่พอเราเริ่มวิ่งเมื่อไหร่ มันจะทำงานเต็มที่ทันทีทำให้มันเป็นกล้ามเนื้อมัดเดียวเลยครับ ที่สามารถสร้างความแตกต่างของพลังได้มหาศาลขนาดนั้น แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะพอเราคิดว่าเจอคำตอบแล้วเนี่ย เรากลับไปเจอความจริงข้อหนึ่งที่มันย้อนแย้งแบบสุดๆเข้า คือถ้าคิดแบบตรงไปตรงมาเลยนะ ถ้ากล้ามเนื้อก้นมันสำคัญขนาดนั้น ก็แค่ไปฝึกมันให้แข็งแรงสิใช่ไหมครับ ไปสควอตไปยกน้ำหนัก เรื่องก็น่าจะจบ และนี่คือจุดหักเหของเรื่องราวทั้งหมดครับ ความจริงก็คือ นักวิ่งเคนยาไม่ได้ฝึกกล้ามเนื้อก้นของพวกเขาเลย คือมีข้อมูลจากหลายที่เลยนะครับ ทั้งนักวิจัยทั้งนักข่าว เขายืนยันตรงกันว่านักวิ่งเคนยาเนี่ยแทบไม่เคยเข้ายิมไปฝึกความแข็งแรงแบบจริงจังเลย พวกเขาไม่ชอบยกน้ำหนัก แถมยังเชื่อว่ามันไม่มีประโยชน์ด้วยซ้ำ ขนาดนักวิ่งนักเรียนแลกเปลี่ยนในญี่ปุ่นเนี่ยยังทำท่าง่ายๆ อย่างวิดพื้นหรือซิทอัพแทบไม่ได้เลยครับ เอ๊ะ มันยังไงกันแน่เนี่ย ถ้านักวิ่งที่พลังเยอะที่สุด กลับได้ไม่ได้ฝึกกล้ามเนื้อที่ทรงพลังที่สุดของตัวเอง แล้วความจริงเบื้องหลังทั้งหมดนี้ มันคืออะไรกันแน่ล่ะครับ และนี่คือคำตอบของปริศนาทั้งหมดครับ ความลับมันไม่ได้อยู่ที่ว่ากล้ามเนื้อใหญ่แค่ไหน แต่อยู่ที่เทคนิค หรือท่าวิ่งต่างหากที่ไปปลดล็อกพลังที่ซ่อนอยู่ ประโยคนี้สำคัญมากเลยนะครับ มันจะเปลี่ยนมุมมองของเราไปเลย กล้ามเนื้อก้นที่แข็งแรงเนี่ย มันไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้วิ่งเร็ว แต่มันคือผลลัพธ์ที่ตามมาจากการวิ่งด้วยท่าที่ถูกต้องต่างหาก หัวใจของมันก็คือคำนี้ครับ functional position หรือก็คือการจัดระเบียบร่างกายให้อยู่ในท่าที่เหมาะสมที่สุด ทั้งมุมของข้อต่อ จังหวะการก้าว การวางเท้า ทุกอย่างต้องเป๊ะ เพื่อให้ร่างกายอยู่ในจุดที่สามารถรีดพลังจากกล้ามเนื้อออกมาได้เต็ม100%นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นลำดับเหตุและผลที่ถูกต้องมันเป็นแบบนี้ครับ เริ่มจากการใช้ท่าวิ่งที่ถูกต้องก่อน พอร่างกายเข้าสู่ functional position ได้แล้ว มันก็จะไปปลดล็อกพลังที่ซ่อนอยู่โดยอัตโนมัติ และผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือกล้ามเนื้อก้นที่แข็งแรงและความเร็วระดับโลก คือมันกลับด้านกับที่เราคิดกันโดยสิ้นเชิงเลย และนี่แหละครับ คือคำตอบว่าทำไมการสควอตถึงไม่ได้ผล คือมันอาจจะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นนะ แต่ร่างกายเนี่ยได้ไม่เรียนรู้วิธีที่จะเอาความแข็งแรงนั้นไปใช้ในท่าวิ่งจริง ๆ มันก็เลยกลายเป็นการฝึกที่ไม่ตรงจุดนั่นเองค่ะ แต่ก่อนจะจบกันมันมีอีกหนึ่งเบาะแสครับ เบาะแสสุดท้ายที่บอกเราว่า เรื่องนี้อาจจะยังไม่จบง่ายๆ และอาจจะลึกซึ้งกว่าที่เราคิด จำกราฟอันแรกได้ไหมครับ ทีนี้ลองกลับไปดูดีๆ อีกรอบหนึ่ง ในกราฟของนักวิ่งเคนยาเนี่ย นอกจากยอดคลื่นที่สูงกว่าชาวบ้านแล้ว เห็นอะไรแปลกๆไหมครับ ใช่แล้วครับ มันมียอดคลื่นลูกที่สองโผล่ขึ้นมาด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่นักวิ่งกลุ่มอื่นไม่มี มันก็เลยเกิดเป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดมากครับว่า หรือว่าเคล็ดลับที่แท้จริงแล้ว มันไม่ใช่การออกแรงถีบพื้นอันทรงพลังแค่ครั้งเดียว แต่เป็นการออกแรงถึงสองครั้งในการก้าวเพียงครั้งเดียว เป็นไปได้ไหมครับว่าปริศนาที่แท้จริง มันอาจจะเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเอง